เอาจริงนะ
เอาจริงเลยเดี๋ยวไปเริ่มไม่เริ่มอยู่ไหน
โอ้โห คู่รักมาราธอน
บอกบังมันอยากได้
bye bye กล้องหน่อย
ไปดูขนมไอ้เหี้ยไม่ทันเขา
bye bye กล้องหน่อย
หอที่สาม
bye bye กล้องหน่อย
ไปไหนกันมานะ
ไอ้เขาเจ้าเขาเจ้าก็หมดนะ เฮ้ยรอเขาสองอันดิเออ
ไปย่า ดูมาดูอะไรนี่ภาพบาดตาบาดใจ
ไม่ ป้ามาถ่ายคลิปให้หน่อยดิ
พ่อมาถ่ายคลิปให้หน่อย
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่เพื่อน
ปล่อยสมจิตปล่อย
ไม่ใช่ไอ้พวกนี้มันพูดมั่งนี่มันเห็นยัง
ใค รมีปัญหาสมจิต
สมจิตปล่อย
ก็พวกมึงอะไรมีปัญหาเรื่องโทรศัพท์อยู่เนี่ย
อ้าวทำไมอะเรื่องอะไร
สมจิตปล่อย
แล้วมาถ่ายความคลิปไม่มีบ้านมาอาศัยพวกกูทำไมอ่ะ
บางเรื่องอะไร อ้าวชิบ
ลุงป้าบอก
ปล่อยมือดิสมจิต
หายแล้ว เอาสายใครกันแน่วะเนี่ยกูใส่หมอปลา
ใช่อย่าเพิ่งตักข้าว15
เอาสายหมอปลาหรือว่าสายใครเนี่ย
วันเกิดเจ้า 16 มิถุนายนไหม
ไปเพิ่งแจกเด้อ
ผมกับลุงปาอยู่ด้วยกัน
ยัง
หมอให้รอกัน
สมจิตปล่อยมือ
ปล่อยมือ
ปล่อยมือ
หมูมันดึงมือกูไว้กูมาพิเศษ
ปล่อยดิ
ไปรักขนมมา ขนมเลยโลก
ใครจับมือใครด้วย
แล้วพี่สมจิตไปจับมือเขาทำไมนะ
เก็บมัน
เออปล่อยดิ
บอกบังเป็นคนจับมันดึงมือว่า
มึงปล่อยดิ
กระถุงกันเลยในมือไม่มี
ก็เห็นอยู่นะจับมือ
ไปรักขนม
เออเห็นว่าสอง
เขาน่ะนะ
เฮ้ยป้าขนมมาให้บังสักอันที่ป้อนมัน22เข้าไปเถอะพี่ผมมีพี่มีน้องไม่ต้อง
มือแล้ว
ไม่ได้มึงไม่กินมึงอยู่ไม่ได้วันนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
จับแค่นี้
มาจ่ายค่ายาให้กูดิ
แกจับเขาแค่นี้
มึงไม่แล้วใครจะออกมาได้วะ
โอ้ยบัง นี่
นี่ ภาพบาดตาบาดใจไม่เห็นแล้วเหรอ
มึงอยากเข้ามาดิ
มาตาครับผม
ไอ้ควายมึงมองตัวเบลเลอร์ไม่เห็นนะบัง
บัง แกทำยังไงเขาจะโดนคอมันเนี่ย
ไม่ตักข้าวเลยยังไม่ถึงเวลามึงกดที่ไม่ใช่ของกูอ่ะไม่ใช่ปลาไม่มีข้าวกินเนี่ย
นี่ ตักข้าวเฮ้ยคุยเรื่องเดียวกันดิ
คนละเรื่องเลยไม่มีวันเกิด
นาวี โอ้ยนาวีนาวีหึงไหม
อาศัยบ้านเนี่ย ให้บังมาเข้าห้องน้ำก่อนแล้วค่อยกินทีหลัง
เฮ้ย
ให้บังหา
อายุ
ห้องน้ำห้องไหนขังไว้ก่อนเอากูขังก่อน
เฮ้ยเฮ้ยจะแย่งเมียกูได้ไงอ่ะ
ไอ้บังกูไปขัง
เฮ้ยไอ้อ้วน
มึงมาหาใครกูได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยมึงนอกใจกูเหรอ
ห้องส้วมไม่ได้เหรอ
จะไปห้องไหน
นั่นมัน
ไปดิไปดิ
เขาบอกไปขังกูในห้องน้ำไม่ได้ขังบัง
ไปดิเฮ้ยมึงขนาดนั้นเลยวะ
มึงฟังบักบังมึงนอกใจให้หมู ไอ้สิสอง
กูเป็นผัวเมียบัง
ไอ้ทุกที
นาวี
ไม่ใช่มึงจะไปหาพี่เสกไหมแม่มันดำจริง
นาวี
อีเหี้ยเนี่ย
เอาไปหน่อย
เอามันไปหน่อย
เร็ว
ช่วยหน่อย
ยัง
ไม่ได้เอาบังไปซ่อนไว้ก่อนเนี่ยมาจะมือ
นู่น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  ฟัดกันกลมอยู่นู่น
นี่ยุมาช่วย
ให้สส
โอ้ยมีแต่มึงอะไร
ให้สสขึ้นเนี่ย
นาวีเอา
ที่มึงอ่ะ
ส่งให้นวีดิ
มึงเกาะหัว
ไม่ใช่มึงแยกได้กัน
นี่ หัวหลวง
ประมาณทีนี้เดี๋ยวนี้ไม่ใช่มีแต่มึงนั่นแหละมากอก
10 บาทขอตังค์10 บาท มาดิมาดิมาดิ
ผมมาคืนแล้วนะ
ไม่ใช่
กูกำถุงมันได้ดูจ้ะ
นาวี ผมมาคืนนาวีแล้วนะ
ไม่ใช่พี่คนที่เขาเก็บไว้ให้มึงเอาไปฟังเดี๋ยวกูมาวันที่ 23กลับ22เดือนนี้แหละ
จับไปนาวี ผมมาคืนแล้ว อยู่กันดีๆนะ
มึงนอก
จับมือดิ จับมือ
สามสี่เครื่องดีมึงชื่ออะไร
อย่าทำให้นาวีเสียใจอีกนะ
มึงฟังกูบอกพิธีกร
มึงฟังกูก่อน
ไอ้เหี้ย
อย่าทำให้นาวีเสียใจอีกนะ
ถ้าปล่อยกูได้พี่วิทยุอยู่กับคนนี้นะชื่ออะไร
นาวีมั่นก่อนนะ อย่าหอมแก้มดิ
เนี่ย
เออ
สอสอหมวกแดงครับผม
เอาไว้กับคนนี้นะ
ครับผม
หลักประกันเข้าบอกเข้าอายุสิหา
40 บาท
ปุ๊บกูให้มันแล้วแต่ว่ามันไม่พวกนี้ไม่ให้กูขึ้นไปแล้ว ระวังจะได้โดน ไม่ได้พี่หันผม ยะ มึงเอาออกมาดิ
เอ้า
ไปเลยยับอย่าเอาเข้าไป ปล่อยออกมาเขาเอาเข้าทางนี้ได้มึงไม่ต้องยุ่งอย่าบอกชื่อพี่น้องมานี่
มานี่มานี่มานี่
มึงมานี่ดิมึงถอยดิ
มา
มึงก็หยุดดิกูจะเข้าไปหามึงก็ทำดิ
มาเนี่ย
มึงเข้ามาเองดิ
ไม่ใช่
ไม่ให้
จับเองดิ
เจ๊สมจิต
มึงเข้ามาดิ
เจ๊สมจิต
มึงเข้ามาเองดิ
เจ๊สมจิต
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ตอนนั้นมึงก็ปิด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ก็มึงไม่เข้ามากูไม่เคยหนีใครอยู่แล้วงานนี้กูไม่ออกให้
เราคุยกันดีๆดิ เราคุยกันดีๆ
เบา เบาเบา
มึงถอยดิมึงมีพวกมึงลุมมาดิ
เบาเบา ทำไมไม่เอาคาน
มึงเอาปิดให้กูดิยกมาอยากไปกับพวกกูอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ก็มึงปิดหานดิ
ไปเก็บไข่ออกมาก่อน
มึงทำให้เท่าไหร่กับนอน
ไปเก็บไข่มาก่อน
กูไม่ให้
ไปเก็บไข่มา
มึงของกูมาเก็บมาใช้ดิ
ไปเก็บไข่มา
หาที่ไหนมีไข่ไม่ให้
เฮ้ยอย่ายก
อ้าวกูไม่ไปมึงทำอะไรกูได้อ่ะ
ห่านที่ไหนมีไข่ เบาเบา เบาเบา
กูก็หยับมึงอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ทำไมไม่ปิดประตูห่านนะ
ทำไมมึงไม่เอาห่านกูออกบ้านกูอ่ะเบอร์โทรอ่ะ
ปิดปิดปิดเดี๋ยวห่านออก
กูไม่ปิดอ่ะมึงบอกกูมาทำไมยุ
อายุงั้นเอาปล่อยห่านออกมาปล่อยห่านออกมา
มึงแยกมาไหนอ่ะปล่อยก็ปล่อยเลยไม่ต้องมาเหยียบจับของกูปล่อย กัดกูกัดได้มึงเหรอ มึงเอาเข้าดิกูเอาเข้าเรียบร้อยแล้วแหละ ไอ้เหี้ยหน้าที่นัดมาไหม
เอาทำไมไม่เก็บห่าน
เฮ้ยอย่าใช้คนอื่นดิ
หัน
บอกว่าห่านตัวเองไม่ใช่เหรอ
บอกนัด
ไม่ต้องเลยบอกว่าห่านตัวเองไม่ใช่เหรอ
ยุเบายุเบา
ก็หันกูมึงไม่หยิบของกูออกทำไมอ่ะ
เอา
มึงไม่บอกมึงเอาเข้าเองอ่ะ
เพชร
ก็เรื่องของกูว่า
เอา
มานี่มานี่จับไอ้เพชรเข้าบ้าน
ยุไป
นัดมาช่วยกูดิ
เอาเข้าบ้านแล้ว
จับไอ้เพชรเข้าบ้านเร็ว
มึง เอาเข้าเลยอ่ะ
จับไอ้เพชรเข้าบ้านดิ
บอกนัดมันกัดกูมันเอาเข้าดิ
ยุ
บอกขี้ข้า
เอาไปใช้เขาอีก
มึงมาใช้กูมึงมาออกดิมึงมาเอาออกดิ
เอาหมดเลย
ไม่ต้องขังเอาไว้นี่แหละ
อันนี้หมดเลย
เอาแค่ตัวเดียว เอามานี่มานี่มึงไม่ได้เอาเข้าถ้ามันกัดก็ตั้งมัน
พี่นัท
นัด
อุ้ม อุ้ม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 ไปข้างหน้า
อยากรู้ไหม มึงที่ไหนอ่ะ
นัทให้อุ้มอุ้มไปข้างหน้าอุ้มไปข้างหน้าเรียกดิเรียก นัท
นัดนัดนัด
โอ้โห
มานี่
มาไม่ว่า
มันวิ่งตามมึงเยอะนะ
เอาไปอีกแล้ว ห่านตาม ห่านตาม
ผ่านมันชนประตูออกมา
ปล่อยไปเดี๋ยวก็มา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  เดี๋ยวก็มา ไป ช่วยเขา ไป เขาไม่ได้ชื่อสมจิตนะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเนียน
ชื่อเฮียน
คุณเฮียน
ชื่อเล็กเหรอ
เล็ก ชื่อเล็กใช่ป่ะ
ไม่รู้
ชื่ออะไรกันแน่บอกให้ถูก
ชื่ออะไรเร็วๆบอกเขา
ถามหมูปลาดู
เดี๋ยวเอาไปทิ้ง
เอามึงชื่ออะไร
เย็บเย็บผมเย็บ เย็บ
ระวังนะไม้ไผ่นี่มันคมนะ
เอามันไป
หยิบเลยหยิบเลย
อยากได้แบบไหนมาไปดูข้างหลังปะ อันนี้ไม่เอาก็ไปดูข้างหลังปะ
เฮ้ยมันหยิบซื้อกันมันขาย
สมจิตมาหน่อไม้นี่
เออไปเอาหน่อไม้ด้วยกันไปข้างในไปขนุนก็ได้ไป มาวันนี้ให้เจสมจิตช่วย เคลียร์พื้นที่ด้านหลังหน่อยปะ เคลียร์ต้นไม้
เขาเจ้าเหรอ
ไป
ดึงไป
ไหน เดี๋ยวดิอันนี้เจสมจิตคอยส่งตรงนี้เดี๋ยวให้น้องๆเอาไป เอาวางไว้นี่ อู้ อย่าให้โดนกระจกนะวางไว้นี่เดี๋ยว น้องเอาไป โอเค วางไว้นี่แหละ ไปเข้าไปดูต่อ ดูไหนได้มีอะไรบ้าง ใส่รองเท้าใส่ปะนะใส่รองเท้าป่ะ เหยียบน้ำป่ะ
เฮีย หลังจากแดกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วรู้สึกไง
รู้สึกดีดีขึ้น
มันพุ่งปังไหม
ผมอยากจะจอดข้างทางเลย
โยใครบอกว่ามีเมีย5 คนวะ
ไม่คือมันมีคนคอมเมนต์มาใช่ไหมว่า
ว่าอะไร
เฮียนัทมีเมียอยู่ที่ประเทศลาว
ลาว2
มีเมียอยู่ที่เชียงใหม่
3
มีเมียอยู่ที่ศรีสะเกษ
2
มีเมียที่มุกดาหาร
6
มีเมียอยู่ที่เพชรบุรี
1 คน
มีเมียที่อุทัยธานี
2
มีเมีย
ไม่มี
เดี๋ยวก็หาแถวนี้แหละ
มีลาดลีแทน
ไม่ทำนี่
ไกล
ไอ้บ้า
เอาให้กินแล้วกิน3ตัวนี้ไปเพื่อคนนั้นคนไหน
ลองดูก่อนว่า
แล้ว
เอาไปใช้ที่ไหนไม่ใช่ที่ไหน
แล้วเจดาคุณเป็นอะไรกัน
เป็นภรรยา
อ้าวเดี๋ยวว่างูเห่ากัดตายคนนี้ป่ะ
เมื่อกี้บอกเจดาโดน
ที่ว่าตายเนี่ยคือตายด้าน
อ๋อโอเคแค่นี้แหละ
ครับผมขอบคุณครับ